สวัสดีค่ะ พิษณีพิทักษ์สกุลทองค่ะ มีค่ะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่รักผิวค่ะ ผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เคล็ดลับผิวสวยแบบง่ายๆค่ะ จากประสบการณ์ที่เลือกใช้มา 16 ปีค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอนะคะครีมอาบน้ำ LaviteenGreenTea ของบริษัทซูเรียนะคะ ซึ่งเรามีด้วยกัน 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็คือสำหรับคนผิวธรรมดานะคะ ผิวธรรมดาก็จะมีส่วนผสมของชาเขียวแล้วก็กีวีค่ะ เมื่อคุณใช้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความหอมสะอาดสดชื่นยาวนานตลอดวันนะคะ ผิวเนียนนุ่มกระชับขึ้นค่ะ แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ และผิวคุณกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ และแบบที่2นะคะ แบบที่2ก็คือสำหรับผิวแห้งค่ะ ผิวแห้งก็จะมีส่วนผสมของชาเขียวนะคะ แล้วก็ผลอะโวคาโด แล้วก็มีส่วนผสมของมอยเจอไรซิ่งค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นของผิวให้มากขึ้นนะคะ ช่วยเรื่องของการกำจัดเซลล์ ผิวของเรานะคะ ที่ตายให้หลุดออกไปนะคะ และผิวเนียนนุ่มป้องกันการเป็นมะเร็งได้ที่ผิวหนังได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของชาเขียวตรงนี้นะคะ ชาเขียวเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษค่ะ คือช่วยต้านสาร antioxidant นะคะ และเมื่อคุณใช้แล้วจะไม่เกิดการอุดตันในผิวของเราด้วยค่ะ ช่วยยับยั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรีย วันนี้ดิฉันก็จะเปรียบเทียบนะคะ สาธิตครีมอาบน้ำของซูเรียลาเวนทีกับของท้องตลาดนะคะ อาบน้ำโดยใช้จำลองใช้แก้วแทนนะคะ ดิฉันคงไม่สามารถไปอาบให้คุณดูได้ในที่เขาเรียกว่าห้องน้ำใช่ไหมคะ สาธิตโดยใช้แก้วนะคะจำลองนี่คือของซูเรียนนะคะ แล้วก็นี่คือส่วนของท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใส่เข้าไปนะคะในก้นแก้วพอดีเท่ากันนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการสาธิตคือเราใช้เกลือค่ะ เกลือนี่คือแทนคราบเหงื่อไคลเพราะเหงื่อไคลเราเค็มใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใช้เกลือค่ะ เข้าไปนะคะเราจะพิสูจน์ว่ามันสามารถละลายได้ไหมครีมอาบน้ำของเราสามารถละลายเหงื่อไคลได้หรือไม่นะคะ ใส่3ช้อนเท่ากันนะคะ เอาเท่ากันก็คือของซูเรียน3ช้อนแล้วก็ของท้องตลาด3ช้อนเหมือนกันค่ะ ครีมอาบน้ำที่ดีต้องมีคุณสมบัติคือต้องละลายเหงื่อไคลได้นะคะ นี่คือของท้องตลาดดิฉันคนของท้องตลาดก่อนแล้วกันนะคะ คนนะคะ เป็นการเปรียบเทียบให้คุณเห็นนะคะหลายๆท่านก็ยังไม่รู้นะคะ เอ๊ะทำไมนะคะ ใช้ครีมอาบน้ำท้องตลาดทั่วไปนะคะหรือคือใช้ทั่วไปปุ๊บทำไมเกิดสิวตามแผ่นหลังใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ไปอุดตามมือของก่อนนะคะ และบางคนนะคะทำไมถึงเป็นกะเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะคุณใช้ครีมอาบน้ำท้องตลาดมากปุ๊บนะคะ มันจะดึงค่ะเขาเรียกว่าดึงน้ำหล่อเลี้ยงของเรานะคะมันแห้งนะคะทำให้เกิดกระได้ แล้วก็ส่วนแก้วนี้นะคะ แก้วนี้จะเป็นของราเวนทีนะคะ ลองมาดูว่ามันละลายเหงื่อไคลได้หรือไม่นะคะ คุณลองเห็นไหมคะ ยังเป็นเนื้อเหลวอยู่นะคะ มันสามารถละลายเหงื่อใครได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแน่นอนค่ะ เมื่อคุณฟอกสบู่เขาเรียกว่าฟอกครีมอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ต้องอาบน้ำถูกไหมคะ เป็นการชะล้าง เราก็ใช้น้ำค่ะ น้ำในการอาบน้ำนะคะ ดูซิว่าใช้น้ำเนี่ยมันจะช่วยล้างออกได้ไหมที่มันเกาะตามนะคะ คุณคะลองดูนะคะ นี่คือของท้องตลาดก็ยังเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะ คุณสังเกตคราบยาแนวในห้องน้ำของคุณที่เกาะติดอยู่ก็คือตัวนี้ค่ะคาดว่าตรงนี้ไปเกาะติดอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นของราเวนทีนคุณเห็นไหมคะ ราเวนทีนก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่คุณเห็นเนี่ยคือจะเป็นแค่วุ้นๆค่ะ วุ้นๆตัวนี้คือตัวเขาเรียกว่าตัว moisturizing นะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นของผิวนะคะ ของผิวแล้วก็บำรุงผิวของคุณให้มากให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะประสิทธิภาพของราเวนทีนเราสุดยอดไหมคะ ดิฉันมั่นใจค่ะถึงเลือกใช้นะคะ เลือกใช้มา 16 ปีนะคะ เพราะเป็นคนที่รักผิวเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่านะคะสุขภาพเขาเรียกว่าผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมคะ คุณคะถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ และถ้าเกิดคุณสนใจสินค้าเพิ่มนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเนี่ย คุณสามารถ inbox มาได้ค่ะ วันนี้ก็ ขอให้คุณมีสุขภาพผิวที่ดีนะคะ สุขภาพผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ